สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel วันนี้มีเมนูเด็ดๆแซ่บๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับผมเป็นเมนูหมูสามชั้นย่างสวรรค์กับข้าวก็ได้กับแกล้มนี้ยิ่งเด็ดเลยนะครับผมเมนูนี้เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับนี่ครับสามชั้นนุ่มๆเคลือบน้ำจิ้มย่างนี่คืออร่อยมากเลยนะครับผมสูตรนี้วันนี้ผมใช้เป็นหมูสามชั้นนะครับน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลครึ่งก่อนอื่นก็นำหมูไปแช่เย็นก่อนนะครับประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วก็ค่อยนำมาหั่นชิ้นนะครับผมสามชั้นเราจะได้หั่นง่ายเป็นชิ้นสวยนะครับอันนี้ผมจะหั่นชิ้นพอดีคำประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ครับหมูทั้งหมดหนึ่งกิโลครึ่งเดี๋ยวเราไปดูสูตรหมักกันเลยนะครับอย่างแรกนี่ผมใส่เป็นพริกไทยขาวประมาณสักครึ่งช้อนก็ลูกผักชีคั่วครึ่งช้อนเหมือนกันนะครับแล้วก็จะใส่เป็นกระเทียมไทยประมาณสักสามช้อนสูตรนี้จะเป็นสูตรหมักให้อร่อยลงตัวเลยนะครับจะทานกับน้ำจิ้มหรือว่าไม่ทานก็ได้นะครับผมเครื่องเราก็จะมีประมาณนี้ครับแล้วก็จะตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณสักห้าช้อนอันนี้ผมใช้เป็นช้อนแกงนะครับในการตวงแล้วก็เป็นซอสหอยนางรมห้าช้อนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะตามด้วยเป็นน้ำตาลปี๊บประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งทัพพีเลยนะครับให้มีหวานนำนิดนึงจะอร่อยนะครับผมสูตรนี้แล้วก็จะใส่เกลือไปด้วยประมาณสักหนึ่งส่วนสามช้อนตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณสักหนึ่งช้อนครึ่งประมาณนี้ครับแล้วก็ผงนัวตามที่ชอบนะครับผมถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับนมข้นจืดประมาณสักหนึ่งทัพพีแล้วก็จะมีซีอิ๊วดำด้วยนะครับประมาณสักสองช้อนแกงหรือประมาณสักครึ่งทัพพีนะครับผมอันนี้ผมจะผสมเครื่องข้างนอกให้เข้ากันดีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเทลงหมักหมูนะครับผมคนให้พวกเกลือน้ำตาลละลายดีก่อนนะครับค่อยเทลงหมักนี่ครับน้ำหมักเราจะเยอะนิดนึงฉ่ำๆเยิ้มๆเลยนะครับผมหมักเสร็จนี่หมูจะนุ่มน่าทานมากเลยนะครับสูตรนี้เบามือนิดนึงคลุกเคล้าเบาๆนะครับชิ้นหมูจะได้สวยไม่เละเวลานำไปย่างเสร็จก็จะได้ดูสวยน่าทานนะครับผมนี่ครับก็จะนำมาเสียบไม้ประมาณสัก ห้าถึงหก ชิ้นต่อไม้เสียบเสร็จก็จะนำไปหมักในตู้เย็นประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็ค่อยนำมาย่างได้เลยนะครับผมนี่ครับไม้หนึ่งก็จะเสียบได้ประมาณนี้เดี๋ยวนี้ผมนำไปหมักก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูสูตรน้ำจิ้มกันต่อเลยนะครับผมสูตรนี้คือเด็ดมากเลยนะครับน้ำจิ้มน้ำราดของเราก็จะเป็นน้ำมะขามนะครับอย่างแรกประมาณสักแปดร้อยกรัมแล้วก็ตามด้วยเกลือประมาณสักหนึ่งส่วนสามทัพพีแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งทัพพีครึ่งนะครับน้ำตาลปี๊บครึ่งทัพพีนะครับแล้วก็จะมีชูรสสามารถใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับตัวนี้ใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ครับเริ่มเนืดเริ่มเหนียวได้ที่แล้วครับปิดไฟแล้วก็พักให้เย็นตัวประมาณนึงแล้วก็ค่อยนำไปปรุงรสต่อนะครับผมนี่ครับเย็นตัวแล้วแล้วก็จะใส่เป็นพริกป่นประมาณสักสองทัพพีเป็นสองทัพพีเล็กนะครับผมแล้วก็จะเป็นข้าวคั่วสักครึ่งทัพพีคั่วใหม่ๆนะครับผมจะได้หอมนะครับน้ำจิ้มน้ำราดของเราเดี๋ยวชิมดูก่อนครับแซ่บแล้วครับเดี๋ยวขอเพิ่มพริกไปนิดนึงครับผมถ้าใครชอบทานเผ็ดเพิ่มพริกได้นะครับเพิ่มมะนาวไปนิดหน่อยแล้วก็หอมรวมครับผมชีไทยชีฝรั่งนะครับน้ำจิ้มน้ำราดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมหมูนี่ผมนำไปแช่หมักในช่องฟรีซเลยนะครับอยากให้หมูชิ้นสวยเวลาย่างจะได้ดูน่าทานนะครับผมผมใช้เป็นเตาย่างแก๊สเตาย่างอินฟราเรดนะครับในการย่างหรือว่าใครจะใช้เป็นเตาถ่านย่างก็ได้แต่ควันอาจจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวหมูสามชั้นนี่มีมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนี่ครับมันเยิ้มๆผมว่าเมนูปิ้งย่างนี่ต้องมีมันหน่อยถึงจะอร่อยนะครับผม ย่างได้ประมาณนี้เกือบจะสุกแล้วนะครับ แล้วก็จะนำไปราดน้ำจิ้มต่อเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับสามชั้นย่างของเรานะครับผม นี่ครับราดฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ครับน้ำจิ้มเยิ้มๆน่าทานมากเลยนะครับ นี่แหละครับผม หมูย่างสวรรค์ สวรรค์จริงๆนะครับผม เด็ดมากนะครับตัวนี้ จะทำไว้ทานเล่นหรือว่าเป็นกับแกล้มนี้อร่อยมากเลยนะครับผมสูตรนี้ เราราดน้ำจิ้มเสร็จเราจะทานเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะนำมาย่างให้แห้งอีกนิดนึง ให้มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นเหมือนผมทำเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ หอมน่าทานมากเลยนะครับผม นี่ครับ ฉ่ำๆเยิ้มๆเลยนะครับผม ไปลองทำตามกันดูได้นะครับ สายปาร์ตี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ